ส่วนจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในผู้ดูแลโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสตรีไทยในวันนี้นะคะ ก็ความเป็นมานะคะเมื่อสักครู่ก็เราได้ นำคลิปสั้นๆสองปีสามปีที่ผ่านมานะคะ ให้ทุกๆท่านได้รับชมสั้นๆค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่กำหนดไว้ในข้อบัญญัติงบประมาณประจำปีขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งได้รับมติจากสมาชิกสภาท้องถิ่น แล้วก็เป็นนโยบายที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้แถลงไว้ต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งท่านนายกให้ความสำคัญกับทีมสตรี ทีมผู้สูงอายุ ทีมเด็กนะคะ ผู้ด้อยโอกาส ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นโครงการที่มีคุณค่าต่อสตรีของเราเป็นอย่างยิ่งนะคะ ซึ่งพลังสตรีค่ะจะมีบทบาทและกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนชุมชนสังคมไม่น้อยกว่าผู้ชายนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะโครงการเราจัดขึ้นปี หกแปด นี้จำนวน ห้าร้อย คน แต่อย่างที่เป็นไปมาตั้งแต่ปี หกสี่ หกห้า หกหก นะคะ โครงการสตรีไทยของเรานะคะ มีกลุ่มเป้าหมายที่เรานำสตรีมาร่วมกิจกรรมของเราจำนวนปีละ สามร้อย ท่าน เมื่อได้รับความสนใจ แล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ กลุ่มเป้าหมายของเราจึงจำเป็นจะต้องเพิ่มขึ้นจาก สามร้อย เป็น ห้าร้อย คนนะคะ เป็นการปรับกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้จะมีผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ เป็นคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดภูเก็ต กลุ่มสมาคมสตรีสร้างสรรค์สังคมไทย สมาคมศิลป์ภูเก็ต กรรมการมูลนิธิชุมชน ชมรมผู้สูงอายุ โรงพยาบาลวชิระ
สวัสดีคร
กลุ่มสตัรีนักธุรกิจ
บ สวัสดีครับ
วิชาชีพแห่งประเทศไทยนะคะ สทวท สวัสดิการชุมชน สอรนะคะสมาคม
สวัสดีครับบ๊ายบาย
โทรทัศน์ แห่งประเทศไทย สมาคมสตรีภูเก็ต สมาคมโรตารี่จันซีรอน และกลุ่มสตรีแต่ละตำบลของจังหวัดภูเก็ตซึ่งมีจำนวน
อืม สวัสดีครับ
สิบเจ็ด ตำบลนะคะ ซึ่งจะอบจเองนะคะในส่วนของยุพาภรณ์เอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีความภาคภูมิใจมาก
เอานั่งนี่เอง
ที่เราสามารถทำกลุ่มเป้าหมายแล้วก็สร้างมวลชนใหม่ๆ
สบายดีนะ
เข้ามาดำเนินงานกับอบจภูเก็ต ซึ่งสังเกตได้ว่าทุกๆท่านจะมีความยินดีและก็มีความภูมิใจกับงานที่จะมาสร้างสรรค์ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ
สวัสดีครับ
ในจำนวนนี้นะคะ โครงการของพานะคะ สตรีได้รับความสนใจซึ่งท่านนายกอะค่ะ มีความภาคภูมิใจมากว่ากลุ่มมวลชนของเราได้เข้ามาเรื่อยๆทุกปีนะคะ
สวัสดีครับ
จึงมีความ
นึกว่าเคย
เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะทำโครงการนี้ต่อเนื่องทุกๆปีนะคะ ในโอกาสนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณท่านนายกเรวัตอารีรอบคุณอัญชลีวานิชเทพบุตรนะคะที่ได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับสตรีของเราตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในโอกาสนี้นะคะดิฉันก็ขอเชิญท่านนายกเรวัตอารีรอบนะคะได้พบปะพูดคุยแล้วก็บรรยายพิเศษให้กับพี่น้องสตรีของพวกเราได้รับชมรับฟังค่ะขอเรียนเชิญท่านนายกค่ะ
หัวข้อที่ท่านนายกเรวัตจะบรรยายพิเศษคือ สตรีภูเก็ตสร้างสรรค์งานที่มีคุณค่าพัฒนาเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์ครับเดี๋ยวปรบมืออีกครั้งครับผมครับ
ผมขออนุญาตใช้ เวลา สักยี่สิบนาทีนะครับ แต่ว่าเอ๊ะทำไมเสียงข้างหลังได้ยินไหม ข้างหลังได้ยินเสียงผมไหมครับ ถ้าไม่ได้ยินก็เดี๋ยวบอกพี่พาว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภูเก็ตเมอริน ผม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่าน ที่ ไว้วางใจ ให้ผม ได้กลับมาทำงาน ในหน้าที่ตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ผมอยากจะให้ทุกท่าน ได้ตั้งใจฟังผม สักเล็กน้อย เพื่อจะเป็นประโยชน์ สำหรับคนภูเก็ต แล้วเป็นประโยชน์สำหรับตัวท่านด้วย ก่อนอื่นที่ผมจะมาเป็นวิทยากรบรรยายนั้น ต้องขอขอบคุณ พี่อ่อน ในฐานะสมาคมสตรีสร้างสรรค์สังคมไทย แล้วก็อยู่ในคณะกรรมการพัฒนาสตรีของจังหวัดภูเก็ต ซึ่งมีหัวหน้ามุกของเราพัฒนาชุมชน มาด้วยและคณะ แต่สิ่งสำคัญไปมากกว่านั้น วันนี้ได้แอบไปเห็นคุณกรทิชาวัฒนพันธ์ ที่ผมพูดถึงผู้หญิงท่านนี้ก็เพราะว่าท่านเป็นภรรยาของท่านสไลเกตวัฒนพันธ์ เป็นอดีตประธานศาลฎีกาก็มานั่งอยู่ที่นี่ด้วย ขอบคุณพี่ออนของเรา ซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่ด้วยนะครับเป็น คนที่เข้ามาประชุมกับเราด้วยและพี่น้องประชาชน ทุกตำบลที่มาอยู่ที่นี่ สามสี่ร้อยชีวิต วันนี้ตามที่หัวข้อ ภาพนี้ลบไปได้ไหมผมแก่ไปหน่อย
สวัสดีครับ
เพราะว่าเพิ่งจากหาเสียงใหม่ๆนะครับ ก็มีคนมาสัมภาษณ์ผมทั้งๆที่ว่าตัวเองก็ไม่อยากสัมภาษณ์
เสื้อสวยจริงเลย
แต่ว่าก็อยากจะได้ ภาพที่ออกมาประชาสัมพันธ์
เสื้อสวย อืม นานๆเจอครั้งหนึ่ง ไปถ่ายรูป
ผมกราบเรียนให้ท่านฟังนิดหนึ่งว่า
ไปทำคลิป
จริงๆก็
อืม
คิดดูว่าจะพูดดีไหม แต่ว่าต้องพูดแหละในฐานะเราคนตรงไปตรงมา ดีกว่าจะมาเป็นนายกสมัยที่สองได้ก็
รักนะ
ยากพอสมควร
<laughs> ขอบคุณนะ
เพราะว่าคู่แข่งนั้นไม่ธรรมดา
ดีครับ อืม
มาจากพรรคก้าวไกลและมาต่อยอดเป็นพรรคประชาชน
อืม ครับ
แต่ ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตเสียงส่วนใหญ่
ถ่ายวิดีโอ
เลือกคนที่มีผลงานเข้ามาทำงาน เพื่อจะมาสานงานเก่าไปต่องานใหม่ให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้น
อืม รักยิ้มสวย
กราบเรียนเรื่องที่หนึ่งก่อนครับว่า
<laughs>
เรื่องปัญหาจราจรนี่เป็นเรื่องความทุกข์ของพี่น้องประชาชน ใน
อืมตายทั้งสองฝั่ง
ประเทศไทยก็มีอบจแห่งแรกเลยครับ
ได้สองฝั่ง
เอารถสองแถวเข้ามาวิ่งสามเส้นทางในตัวเมืองแล้วพอผมมาเข้ายุคแรกในปีหกสี่
อืมได้ <laughs> อืมโอเค
หกห้า หกหก หกเจ็ด
มาจากตำบลไหนอ่ะ
ผมก็มีนโยบายเปลี่ยนเอารถสองแถวรถโอท็อป
เชียงทะเลนะนายกวุ้นแน่
ออกไป แล้วก็เอารถอี
นายกวุ้นสุนิรันดร์
วี แต่วันนี้ต้องบอกประชาชนตรงไปตรงมาว่า
อีกรอบอีกรอบ
ยังวิ่งไม่เต็มสูบ
โอ้ตรงนี้มืด อยู่ตรงนี้แจ้งแล้ว
ท่านรอผมไม่เกินอีกสองเดือน รถทุกอย่างจะวิ่งเต็มสูบครบ ยี่สิบสี่ คัน นั่นหมายความว่าวันนี้ ยังมีรถสองแถววิ่งอยู่ในเส้นทางเดิมอยู่ด้วยกับรถ
จากตรงโน้น
อี วี เหตุผลอย่างเดียวครับ
นั่งสุดท้ายเลย
ก็เนื่องจากว่า
นั่งสุดท้ายเลย
ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยครับ ทำเป็นสองสัญญา สัญญาแรกสัญญาซื้อรถ สัญญาที่สองคือสัญญาสร้างสถานีชาร์จ ทีนี้บังเอิญว่าเราพยายามทำให้ได้ออกมาครบ ตามวันเวลาที่รถออกมาวิ่ง
<laughs> สวัสดีครับ
แต่เวลาพอประกาศผู้ชนะ จะมีคนอุทธรณ์นั่นหมายความว่ามีคนไม่เห็นด้วย ไม่ใช่ประชาชนทั่วไปไม่เห็นด้วย
สวัสดีครับ
คือคู่แข่งไม่เห็นด้วย
สวัสดีโชคดีทุกท่าน
เราเองไม่สามารถตัดสินได้ครับ ต้องส่งคำอุทธรณ์เนี่ยครับไปให้กรมบัญชีกลางเป็นผู้ชี้ขาด
อยู่ตำบลไหนอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นการออกสถานีชาร์จนั้น
อยู่ตำบลไหนอ่ะ
บังเอิญว่าไปอยู่ในเขตย่านเมืองเก่าด้วย
อยู่ตำบลไหน
ก็มีคนติงเรื่องของการออกแบบสถานีชาร์จให้
อ๋อถึงทะเลเอาแต่เดียวนี้นะ
แมทชิ่งกับย่านเมืองเก่า ผมเองก็ทำตามระเบียบทำตามกฎหมาย แต่ก่อนที่มาที่นี่เนี่ยผมเช็คละเอียดหมดแล้วว่าสถานีชาร์จนั้นจะเสร็จภายในประมาณวันที่ห้าพฤษภา
อีก อีกรอบอีกรอบ
แล้วหลังจากนั้น
อีกรอบ
ไม่เกินวันที่ สิบห้า พฤษภา ก่อนวันเปิดเทอม ผมก็จะเอารถสองแถวของอบจออกมา เอารถ อี วี ใส่ไปให้ครบ ยี่สิบสี่ คัน
ดีครับ นี่ครับ
พอใส่ไปครบปั๊บ ผลที่ได้ก็คือว่าคนส่วนใหญ่เราจะรณรงค์ให้มานั่งรถ อี วี เมื่อเช้าผมมีคนมาบอกผมว่า ลูกของเขาเมื่อก่อนเนี่ย โยมจะให้พ่อแม่เนี่ยขับรถจากตำบลวิชิต ไปส่งที่โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยทุกวันเลย แต่พอมาเปลี่ยนรถจากสองแถวเป็นรถ อี วี ลูกก็อยากจะนั่งรถ อี วี แทน พ่อก็นั่งมอเตอร์ไซค์จากบ้านไปที่ ย่านตลาดสี่มุมเมืองแค่นั้นเองส่งไม่เกินห้านาทีแล้วลูกก็นั่งรถ กลับไปที่โรงเรียนได้ ฟังแล้วประทับใจ
ยี่สิบ
ถ้าทุกครอบครัวหันมาใช้รถ อี วี แทน นั่นหมายความว่า ต่อไปนี้จะแบ่งเบาภาระทั้งค่าใช้จ่าย ทั้งใช้ถนนความแออัดเกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตอย่างแน่นอน
สมาธิอยู่ตรงนี้
แต่อย่างนี้ก็เป็นการที่
สมาธิอยู่ตรงนี้
เอ่อเป็นการทุเลาในเบื้องต้นเท่านั้น แต่สิ่งที่แบบยั่งยืนนั้น วันนี้ทางรัฐบาลต้องเข้ามาแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของ การทำขนส่งมวลชน แต่ผมกราบเรียนให้ท่านว่าผมไม่รอครับ ก่อนผมหมดวาระ ผมเองท่านรู้ไหมผมทำอะไร ผมก็ขออีกหนึ่งเส้นทาง สนามบินสู่หาดราไวย์ วันนี้อบจมีเส้นทางอยู่แล้วหนึ่งเส้นทางเส้นทางใหม่ ทีนี้ผมทำยังไงต่อครับพอผมกลับมาเห็นไหม มันจะได้สารงานต่อ ผมก็รีบจัดหารถในเบื้องต้นเพียงสิบคัน แต่นี้ท่านถามว่าสิบคันมันไม่พอครับถูกต้องครับแต่ระเบียบเขาให้ผมอย่างนี้มาก่อน แต่ทางขนส่งบอกว่าคุณเรวัตวิ่งไปก่อนหนึ่งเดือน คุณก็จะต้องทำเรื่องมา
ท่านประธานวชิระ
เนื่องจากว่าความเพียงพอนั้น ไม่ไม่เพียงพอจากความต้องการก็ขยายเป็นยี่สิบคันสิบแปดคันได้แต่ผมจะขยายสองเรื่อง หนึ่งเพื่อเป็นการตอบโจทย์ให้คนอำเภอถลางและตำบลไม้ขาวผมจะต้องขยายจากสนามบินไปที่ด่านท่าฉัตรชัย
อ้าวนั่งอยู่ตรงนี้
ต่อไปคนไม้ขาว คนตำบลทุกตำบลอยู่อำเภอถลางจะนั่งรถ
บายดีนะ
อี วี ผ่านเนี้ยเข้ามาในเมืองได้
บายกันดีนะ
ส่วนหนึ่งเส้นทางหนึ่งเส้นทางอยู่สามเส้นทางเนี่ยของในอบจที่วิ่งอยู่มีหนึ่งเส้นทางที่ไปยูเทิร์นซุปเปอร์ชิป
สวัสดีครับ สวัสดี
ผมจะต้องไปขอ ขยายช่วงให้ไปยูเทิร์นที่บริเวณ
อีกรอบ
เกาะแก้วโรงเรียนมุสลิมวิทยาเพื่ออะไรครับเพื่อที่รถมาจากด่านท่าฉัตรชัยวิ่งมาที่สามแยกบายพาสเพราะรถเหล่านี้เนี่ยไม่เข้ามาในเมืองก็เลี้ยวขวาเข้าไปบายพาสไปผ่านโลตัสแมคโครเซ็นทรัลไปสู่ห้าแยกฉลองไปหาดราไวย์
สวัสดีครับ
แต่เวลาคนมาจากด่านท่าฉัตรชัยจะต้องมาลงที่โรงเรียนมุสลิมวิทยาไอ้รถหนึ่งเส้นทางเนี่ยจะไปยูเทิร์นก็จะมารับคนจากนี้เข้าในเมืองต่อ
สวัสดีครับ
ไอ้นี่ก็จะเป็นการแก้ปัญหา
สีแดง
ช่วงต่อไป
สดใส สีแดงสดใสตามไม่เถา
แต่ ผมก็บอกทางรัฐบาลบอกว่า
ตามไม่เท่า
วันนี้ถึงผมทำอย่างนี้ก็ยังไม่ตอบโจทย์
ตามไม่เท่าสวยๆตรงนี้ก็สวย
วันนี้ รีบให้ทางรัฐบาลนั้นแก้ไขต่อไปแล้วผมก็ต้องขยายเส้นทางเพิ่มนี่เรื่องที่หนึ่ง
อืม <laughs> แต่แหวนเก๋เหลา
เรื่องที่สอง เมื่อวานผมได้มีโอกาสคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่
ดีครับ
เรื่องของแยก
สวัสดีครับ
บริเวณมาบเคียนแยกบริเวณเกาะแก้วที่ถนนรถติด อย่างเนี้ยเราจะทำเป็นอย่างไรบ้างที่เราเข้ามาแก้ไข
อ้าวน้องแม็ก น้องแม็ก
อาจจะเป็นการใช้ชั่วคราวเป็นสะพานเหล็กเหมือนสะพานแบริ่งพวกนี้
<laughs> ไม่ดีนะ
จะข้ามไปแต่ละแยกแต่ละแยกไปไอ้นี่ต้องถามหลักการวิศวกรและต้องประชาคมด้วย
ถ่ายถ่ายเห็นทุกคน
ผมตัดสินใจไม่ได้ ประเด็นต่อมาเรื่องเศรษฐกิจฐานราก
สวัสดีครับ
เศรษฐกิจฐานรากผมอุปมาอุปไมยเป็นเหมือนกับภาพสามเหลี่ยมอย่างนี้ คนระดับกลางขึ้นบน
อืม ครับ
อยู่ได้ แต่กลางลงล่างนี่ครับยังลำบากอยู่ ที่เราพูดว่าวันนี้สามแสนล้านสี่แสนล้านห้าแสนล้านเอาผมพูดตรงไปตรงมานะคนจน
สวัสดีครับ
คนรากหญ้า
วันสตรีวันนี้
คนชั้นล่าง ยังไม่ถึง แล้วผมเจอ พ่อแม่พี่น้องบางคนเขาบอกว่าเขาเคยขายข้าวต้มได้วันละ
<laughs> โอเค
สองพัน เดี๋ยวนี้ขายได้หกร้อยห้าสิบ ไอ้อย่างนี้เราต้องเอาโจทย์อย่างนี้มามาถาม บังเอิญ ผมก็รู้จักคนเยอะ ผมไปปรึกษาทั้งอาจารย์ชัยนนท์ผู้เจริญ คนภูเก็ต และก็คุณณรงค์เจ้าของตีสลา แล้วคุณณรงค์ก็น่ารักมากก็ไปปรึกษาคุณสมคิดจตุศรีพิทักษ์ คุณสมคิดก็บอกคุณณรงค์ว่าถ้าหากคุณเรวัตมีความตั้งใจ เขาก็ยินดีที่จะมาบอกพวกเรามาบอกพวกเราว่าจะทำยังไงต่อแต่ที่ผมเองผมก็ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์แต่ว่าหมายถึงว่า วันนี้ผมไปเห็นพ่อแม่ค้าอยู่คนหนึ่งชื่อจี้หนุ่ยที่อยู่ศรีสุนทรหรือตำบลศรีสุนทรมาไหม ศรีสุนทรมาไหม จี้หนุ่ยค่ายป่าทาม เมื่อก่อนเมื่อก่อนนั้นเขาบอกว่า ขายไม่ดี ต้อง บูดบ้าง ต้องทิ้งไปบ้างเพราะไม่มีคนรู้จัก พอจี้หนุ่ยได้เรียนรู้เรื่อง ติ๊กต็อก มีคนไปสอนจี้หนุ่ยตอนนี้ขายได้วันเป็นหมื่นบาท ไอ้นี่คือการเรียนทางออนไลน์ วันนี้เรื่องเศรษฐกิจฐานรากผมก็ต้องคิดต่อว่าทำยังไงให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาอยู่ได้ แล้วของผมเนี่ยเมื่อเช้าผมประชุมกับวิภาก็ไม่ได้เข้าแต่ว่าเพื่อการจัดงาน ผมสั่งบอกปลัดรองปลัดผอ.กองทุกกองว่าเวลาสมมุติอบจจัดงานทุกครั้งในการสัมมนา ห้ามไปซื้อขนมจากที่อื่นมา ต้องซื้อขนมจากคนบางหลง เหี่ยวนาจีเป่าลาง อะไรแบบนี้ครับ ซื้อขนมจากอาอีอาโปที่ทำขายในตลาดสดเนี่ยเอามาเสิร์ฟให้คนเข้าสัมมนา ไอ้อย่างอื่นที่มาจากห้างดังๆอะไรเราไม่ต้องจำเป็นนะเราต้องซื้อจากคนเพชรและจากตลาดสดมาไอ้นี่ผมก็จะทำด้วยไปพร้อมเดียวกัน วันนี้เห็น พี่ป้าน้าอา แต่งตัวกันสวยงามผมอยากจะประชาสัมพันธ์ข่าวเล็กน้อยว่า วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ของทุกปี องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น ได้รับมอบหมายจากจังหวัดภูเก็ต ให้จัดงานละครอิงประวัติศาสตร์ เพื่อสดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร เที่ยวนี้ เราจัดวันที่ สิบสาม เป็นวันถลางชนะศึก สิบสี่ สิบห้า ตามที่ท่านทั้งหลายได้เห็นข่าวทางปรากฏทาง เฟซบุ๊ก หรือทางออนไลน์ต่างๆนั้น ผมขออนุญาตเชิญชวนพวกท่าน ว่าไปงานนี้เวลาตั้งแต่ หกโมงเย็นเป็นต้นไป ของทุกวัน แล้วก็ไปอุดหนุน พ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในงานนี้ นอกเหนือจากนั้น เอ่อ เรื่องของศูนย์ฟอกไต ก่อนผมหมดวาระ ทุกท่านก็เห็นประจักษ์ต่อสายตาพี่น้องประชาชน ผมไปทำที่แรกคือที่รพสตศรีสุนทร รพสตย่อมาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สมัย ท่านทั้งหลายนั้นเรียกว่าอนามัย ก่อนหน้านั้นเรียกว่าสุขศาลา ไปไหนอะไปสุขศาลา ไปไหนอะไปอนามัย พอปีห้าสาม คุณอภิสิทธิ์ เปลี่ยนแปลง ระบบของรพสอนามัยให้เป็นรพสตยุค สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พอเราถ่ายโอนมา ผมไม่ได้ถ่ายโอนมาตามอำเภอใจผมนะครับ ผมถ่ายโอนมาตามพรบการถ่ายโอน เขาถามผมว่าอบจสนใจไหม ทำเรื่องของการถ่ายโอนรพสต ผมบังเอิญเคยไปอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขอยู่ สิบสี่ เดือน ได้เห็นภาพ ของคนไทยได้เห็นภาพของคนภูเก็ต เป็นอยู่สามโรค ที่เรียกว่า เอ็น ซี ดี หัวใจเบาหวานและความดัน สามโรคนี้ เล่าให้ท่านฟังว่า ท่านสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หรือไม่อย่างไร ถ้าเราป้องกันไว้ก่อนได้ครับ ผมก็จัดอีก หนึ่งโครงการที่พวกเราได้เห็นโครงการ สามอ สามอ ตามหลักวิชาการของกระทรวงสาธารณสุขมาจาก